พวกเธอดูระยะเพชรนั่นสิ ช่างแพรวพราวกรุยกรายเหมือนสายธารา ระยับตาจริงเชียว น่าอัศจรรย์นะเจ้าคะแม่เจ้าเจ้าขา ผลแห่งบุญเนี่ยมีอานุภาพมากถึงเพียงนี้ ไม่น่าเชื่อ แต่ก็เป็นความจริง พวกเธอเนี่ยช่างพูดช่างจำนันจาจริงนะ
เอาละจ้ะ อย่าหยอกเย้ากันอยู่เลย ดูโน่นสิ อือหือ ทิพยานคันนี้ ช่างวิจิตรการ งามระยับจับเนตรเหลือเกิน พวกเธอดูสิ นั่นก็ทอง โน่นก็เพชร ดูวับวาวไปหมดเลย แม่นายของบ่าวคงเคยสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ไว้กระมังเจ้าคะ
เจ้าอาจจะกล่าวเช่นนั้นก็ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วไทยธรรมของเราไม่ได้ยิ่งใหญ่นัก แต่ใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและเนื้อนาบุญนี่สิทำให้เราได้รับผลแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ ในสมัยนั้นเราได้ถวายเสนาสนะแก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อใช้ในการบำเพ็ญสมณธรรม แม้เสนาสนะนั้นจะน้อยราคา แต่ความศรัทธาของเราเต็มเปี่ยม จึงทำให้เราได้ทิพยานอันวิจิตรสุกปลั่งดังทองคำเนรมิตไว้เป็นเครื่องระลึกนึกถึงบุญ ส่วนดอกปทุมแก้วที่ชูช่ออยู่ส่วนหน้าของเทวรถและประดับบนรัตนบัลลังก์นี้ ก็เป็นประจักษ์พยานแห่งบุญที่เราได้น้อมนำดอกปทุมไปถวายบูชาธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นนั่นเอง
ทิพยสมบัติที่ปรากฏในอาณาสถานวิมานนี้ ช่างมากมายสุดคณานับ เหนือหัวผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงบ่าว ประสงค์จะทัศนาสิ่งใดหรือเจ้าคะ
เราปรารถนาจะไปชมอุทยานอันเป็นทิพย์ที่นิรมิตขึ้นด้วยบุญ ที่เราแม้จะไปทัศนาสักกี่ครั้งกี่ครา ก็ยังรู้สึกปิติ ไม่รู้อิ่มรู้เบื่อในผลแห่งบุญนั้นเลย